เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับยูกิตแบบาทนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม LOL Wild Rift นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแชมเปี้ยนตัวใหม่ Thresh นะครับผมเป็น support ที่ค่อนข้างจะเป็น meta ตั้งแต่ใน PC แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเติม WildCores ของเกม LOL Wild Rift นะครับแนะนำนะครับว่าต้องเติมกับ Codashop เท่านั้นนะครับณตอนนี้เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นถึง 2 โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นแรกนั่นก็คือแจกเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 1 รางวัลนะครับแล้วก็หูฟัง Apple AirPods 4 รางวัลนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเติมกับ Codashop 100 บาทจะได้ 1 สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยเติมไป 900 บาทนะครับเพื่อนๆก็ได้ 9 สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลนะครับผมโดยสามารถเติมได้หลาย ๆ เกมรวมกันนะครับแล้วก็ใช้อีเมลเดียวกันในการเติมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะนับหลาย ๆ ครั้งในการเติมเนี่ยมารวมเป็นหลาย ๆ สิทธิ์นะครับกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมซึ่งการเติมเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกรอก Riot ID นะครับผมแล้วก็เลือก WildCores ที่เราจะเติมนะครับแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่2นะครับเขามีบวกโบนัส WildCores ให้ด้วยเห็นไหม บอกเลยนะครับว่าเติมที่ไหนเนี่ยก็ไม่คุ้มกับ Codashop นะครับแหมมีบวกโบนัส WildCores ด้วยนะครับผมยิ่งเติมเยอะเนี่ยก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล PlayStation ด้วยนะครับแล้วก็มีหลายช่องทางในการชำระนะครับที่สำคัญอย่าลืมกรอกอีเมลทุกครั้งในการเติมนะครับผมเพื่อรับสิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลนะครับ มาแล้วนะครับผมนี่ซึ่ง Thresh เนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันเหมือนกับเป็น meta support หน่อยๆเลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างเก่งเอาเรื่องนะครับนี่ท่าหนึ่งเป็นแบบนี้ครับเป็นการเหวี่ยงตะขอออกไปนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าเหวี่ยงโดนเนี่ยลด cooldown ท่าหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ทำให้แบบว่าศัตรูเนี่ยโดนดึงชะงักชะงักมา2ทีนะครับแล้วก็สมมุติว่าเรากดท่าหนึ่งอีกรอบเนี่ยตัวเราจะไปหาศัตรูเลยนะครับผม ท่า warp นี่โหอย่างเท่ครับผมท่า warp ก็เท่เลยครับ มา ก็เล่น Thresh เนี่ยแนะนำนะครับว่าปาตะขอแม่นๆนะครับผมถ้าปาโดนนี่บอกเลยว่าอย่างปวดนะฮะ เดี๋ยวนะโดนไหม ไม่โดนครับ มาก็ เดี๋ยวมาเล่นเลี้ยง carry นะครับ ผมวาดหน่อยดิโอ้โหมันตี buff แดงอยู่เพื่อนโอ้ ผมโดนแล้วว่ะเฮ้ยโหแอนนี่มาจากกลางอีก ผมตีละอองไปหนึ่งทีไปแล้วจ้ะ นี่กดฮิวไปหนึ่งที <laughs> กดฮิวคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มเลยว่ะ มาก็ ท่าสองเนี่ยนะครับเป็นการปาตะเกียงแบบนี้เนี่ยปาลงพื้นแล้วเพื่อนสามารถกลับมาได้ด้วย นี่เห็นไหม เมื่อกี้เนี่ยเราสังเกตนะครับว่าผมปาตะเกียงท่าสองเนี่ยปาลงพื้นรอบๆตัวเพื่อนเราเนี่ยก็จะได้เกราะด้วยนะครับและเพื่อนสามารถกดกลับมาหาตัวเราได้ด้วยโดยใช้ตะเกียงกลับมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น combo ของ Thresh นะครับ นี่เกี่ยวตะขอไปหนึ่งที อ้าวสวยอยู่แค่เดียวได้ค่าครับ ยังไง ยังไง ยังไงจังหวะนี้ โอ้โหโดนว่ะ ลูเซียนได้ค่าก็โอเคครับตอนนี้ผมมีท่า3แล้วนะครับหลังจากอัพท่า3เนี่ยมันจะมีหลอดพลังงานใต้หลอดเลือดเห็นไหมสีเหลืองๆนะครับผมยิ่งหลอดพลังงานเต็มเนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่าการโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยตีเป็นเวทแรงขึ้นนะครับ ท่า3เนี่ยเรียกว่า flank นะครับนี่ก็คือแบบเหมือนกับว่าเป็นแบบ เอาตะขอลากกับพื้นนะแล้วแบบศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นก็จะแบบโดนยกลอยขึ้นฟ้านิดนึงนะครับผมเหมือนกับเป็นซีซีอะนะครับท่า3นะ combo คือเกี่ยวโดนปุ๊บเราเข้าไปหาเขาแล้วเราก็ กดท่า3แล้วก็ท่า2เรียกตะเกียงเพื่อนอะไรอย่างงี้นะครับผม โดนไหมเนี่ยไม่โดนถ้าโดนนี่บอกเลยว่าเป็นเรื่องนะครับ เดี๋ยวนะมีคนเดินตรงแม่น้ำนี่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  นี่ท่า3ไม่โดน <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนยิงมันลูเซียนสวยโอเค เดี๋ยวเราได้ป้อมได้นะครับแบบนี้เนี่ย creep wave นี่ดันพอดีเลยนะ นี่ได้เนี่ยเพื่อนเอาดิ เรา ปาตะขอไปหนึ่งทีผมไม่กล้าเข้าไปนะผมแหกแน่ๆครับเราเกิด ulti ท่า3ไปหนึ่งที โอ้หนีแล้ว <laughs> ulti เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนกับว่าสร้างสนามมวยนะครับผมแล้วแบบถ้าสมมติว่าศัตรูเนี่ยเดินชนกำแพงรอบๆสนามเนี่ยก็จะแบบติด slow โดน damage นะครับ มาครับ เวลาเพื่อนฆ่า minion เนี่ยมันจะเป็น passive ของ Thresh ด้วยนะมันจะมีกองวิญญาณสีฟ้าๆเห็นไหมบนพื้นเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ เวลาเราเก็บดวงวิญญาณสีฟ้าๆนี้นะครับเราจะได้เกราะเพิ่มขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บก่อนเนี่ยอย่างงี้นะครับ มานี่เพื่อนหนีมา ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำให้แบบว่า Thresh เนี่ยตอน late game ยิ่งเก่งนะครับผมโอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้โหต้องเพจแล้วเพื่อน เราไม่มีฮิวด้วยนะครับยังไม่มี ulti ด้วย รอก่อนเพื่อนรอก่อนใจเย็นๆถ้า late game เนี่ยกลายเป็นว่าตัวละครเราเนี่ยจะยิ่งอึดมากๆนะครับเพราะว่าดวงวิญญาณที่จะเก็บมาเนี่ยจะยิ่งเยอะนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็น passive นะฮะ มาขอเกี่ยวหน่อยโอ้โห เกี่ยวช้าจริงๆ <laughs> อุ้ยอุ้ยเจ็บโอ้โหสร้างสนามมวยไปแล้วโอ้โห ยังไงวะ โอ้โห ไคสะนี่แบบตีแรงมากเลยว่ะ โอ้โหป้อมแตกไปแล้วด้วยครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า ผมว่าเดี๋ยวพอกลางเกมผมเกี่ยวตะขอโดนตัวสำคัญสำคัญก็อาจจะพลิกได้ ตีละอองหน่อยเพื่อน โอเคมี support โอ้โหอยู่บน3ตัวครับมีรีเวนมาด้วย มันเดินผ่านมังกรว่ะเพื่อน ตรงกลางไป โดนแล้วเซตฝั่งเรา โดนว่ะลูเซียนเราปาตะขอไม่โดน <laughs> ยกไปหนึ่งทีโอเคโดนสวยอยู่นี่ปาตะเกียงเพิ่มเกาะให้เพื่อนก็สวยๆไปหนึ่งทีครับ ตอนนี้ยัง8 นาทีนะครับผม8 นาทีนี้ Wild Rift เนี่ยน่าจะยังแบบไม่ยังแบบกึ่งกลางเกมเริ่มต้นกลางเกมนะครับ เกี่ยวโดนเห็นไหมถ้าสมมติว่าเรากดท่าหนึ่งอีกรอบเนี่ยตัวเราจะพุ่งไปหาเอนนี่นะครับผมซึ่งผมจะไม่พุ่งไปนะเมื่อกี้เพราะว่า เข้าป้อมไปนะครับตายแน่ๆถ้ากดพุ่งไปเมื่อกี้ ขอเกี่ยวหน่อยเพื่อน ยกไปหนึ่งที ulti สนามมวยโอ้โหผมเจ็บจัดๆปาตะเกียงเพิ่มเกาะไปแล้ว ยังไงเอา เซตรอดไหมโอเคครับ ได้ค่าด้วยตัวหนึ่งนี่ เห็นไหมก็ combo มันง่ายมากก็คือปาท่าหนึ่งให้โดน แล้วเรากดท่าหนึ่งเข้าไปแล้วกดท่าสามนะครับผมแล้วก็กดตะเกียงเรียกเพื่อนหรือว่าจะสร้างเกาะให้ตัวเองก็แล้วแต่นะครับผม หรือไม่ก็แบบถ้าจังหวะมันได้แบบเมื่อกี้ก็คือกด ulti slow ไป
Bottom turret is under attack.
เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะตามเองนะครับ โอ้โหเซตเราก้อนไลท์ว่ะยังไงเซตปาตะเกียงสร้างเกาะแล้วเราก็กดสร้างโล่ไปหนึ่งทีโอ้โหเซตรอดว่ะสวยๆนี่ไง
Godlike.
เมื่อกี้ฆ่าเราใช่ไหมไคสะนี่โดนครับ เมื่อกี้เรา save ชีวิตเซต บอกเลยนะต้องขอบใจเรานี่ไงเขาพิมพ์มาว่าขอบใจมาก <laughs> นี่เกี่ยวตะขอ เรายกท่าสามไปหนึ่งที โอเคมีหวานอยู่ตรงนี้นะ เกี่ยวเอนนี่โอ้โหไม่ได้ครับอยู่ในป้อมเกินนี่ไงท่าสามไป มัน ulti แล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้เราเริ่มอึดแล้วเห็นไหมเพราะว่า ไอ้ดวงวิญญาณที่เราเก็บมันนี่ก็คือตอนนี้เป็น25 stack แล้วนะครับ
Enemy turret destroyed.
ถือว่าตอนนี้เกาะที่ได้มันเนี่ยก็คือเริ่มเยอะแล้วนะครับผม
Ally slain.
ลูเซียน โอ้โห รีเวนค่า double kill ว่ะด้านบน
Enemy double kill. Ally slain.
เดี๋ยวผมต้องรอทีมก่อนนะครับ มันตีมังกรว่ะเพื่อนทีโม่เราอยู่มังกรว่ะ งั้นผมไปครับมังกรเลือดครึ่งหลอด แล้วเราขอเอาโซ่เกี่ยวโดนมังกร แล้วเข้าไปหามังกรได้นะ
Legendary.
สร้างสนามมวย slow ไปหนึ่งทีเอามันทีโม่ เราอึดจัดๆใครสะ เราสร้างเกาะเรายังมีฮิวให้ทีโม่นำไป ทีโม่เอามัน
Enemy slain.
ลูกดอกอาบยาพิษครับ เฮ้ยทีโม่แฟดโอ้โห เรา ยังไม่มีตะเกียงสร้างเกาะให้นะเพื่อน
Double kill. Killing spree.
โอเคน่าจะได้ป้อมกลางนะครับ สวยครับผมได้ป้อมกลางมาแล้ว
Enemy turret destroyed. On my way.
ทีโม่เอาไอ้ป้อมไป <laughs> ทีโม่นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าคนไม่ค่อยชอบนะใน Wild Rift นะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะแบบเหมือนกับ ส่วนใหญ่อาจจะเจอแบบทีโม่แจกกันมานะครับผมแต่เอาจริงๆถ้าสมมติมันเกิดมันได้ยิงแบบเมื่อกี้เนี่ยก็เก่งนะครับ มา มังกรตัวนี้ต้องเป็นของเราแล้วล่ะเพื่อน
Your team has Slain the dragon.
โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านซื้อเกราะกันเวทก่อนนะครับ มาได้มาแล้ว คือถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายมากๆนะครับผม Thresh นะครับ แล้วก็แบบค่อนข้างเป็น support ที่แบบ carry ชอบด้วยนะหรือว่า ADC ชอบนั่นเองนะครับ เพราะว่าจังหวะ CC อะไรมันดีนะครับผมแล้วก็ทำให้แบบว่า เอาตะเกียงหนีมาได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะ สวยมาก
Rampage.
คือตะเกียงเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาไปเปิด map พุ่มก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปเล่นด้านบนนะครับ เฮ้ยโอ้โหเลนก้ามันเอาว่ะเราสร้างสนามมวย slow ไปหนึ่งที
Enemy slain.
มาเลยครับเราสร้างตะเกียงให้ตัวเองเรายังมีกดเกาะ
Double kill.
เรายังมีฮิวครับผมแล้วเราก็จะตายแล้วเราก็จะแฟดหนี <laughs> เห็นไหมอึดนะอึดนะครับผม
Legendary.
โอ้โหนี่รับ skill ทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับเพื่อนเราเลย
Triple kill. Killing spree.
chill และฝั่งตรงข้ามก็ยอมแพ้ไปเลย
Ace.
<laughs> ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับยิ่ง late game ยิ่งเก่งเลยนะสำหรับ Thresh นะครับผม
Victory!
พยายามเก็บดวงวิญญาณเยอะๆจาก minion นะครับ แล้วก็แบบปาตะขอแม่นๆนะครับผมอะไรประมาณนี้นะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ เล่นแล้วมีอนาคตแน่นอนนะครับผมใน rank สูงๆนี่ก็ค่อนข้างจะใช้กันบ่อยนะครับ นี่ก็ ทำ damage นิดเดียวนะสำหรับ Thresh นะครับผม skill ไม่ค่อยได้แรงอะไรมากอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมไปเติมกับ Codashop ในช่วงนี้ด้วยนะเพราะว่าเขามีโบนัส WildCores นะครับไม่มีที่ไหนแล้วที่แบบมีโบนัส WildCores ให้นะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ